แคร์ Plus Plus ความอุ่นใจ Plus ความคุ้มครอง ดูแลโรคร้าย มะเร็ง และไตวายเรื้อรังทุกระยะ เบาใจกับโรคร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้วยความคุ้มครอง แคร์ Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต ประกันโรคร้ายที่ออกแบบมาเพื่อดูแลโรคมะเร็ง และไตวายเรื้อรังทุกระยะ ครอบคลุมนวัตกรรมการรักษาสมัยใหม่ ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลโรคมะเร็ง และไตวายเรื้อรังทุกระยะ สูงสุดถึง สิบ ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ ครอบคลุมทั้งค่าหมอ ค่ายา ค่าผ่าตัด ค่ากายภาพบำบัด การทำ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ พี อี ที และ เกสสแกน เข้าถึงนวัตกรรมการรักษาสมัยใหม่ เพื่อการรักษาที่ดีขึ้น โรคมะเร็ง ครอบคลุมการรักษาแบบเคมีบำบัด แบบออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็ง หรือที่เรียกว่า Targeted Therapy การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ และ Immunotherapy เป็นต้น ไตวายเรื้อรัง ครอบคลุมการรักษาปลูกถ่ายไต การล้างไตทั่วไป การล้างไตแบบประสิทธิภาพสูง หรือที่เรียกว่า Online Hemodiafiltration และการผ่าตัดเส้นฟอกไตเป็นต้น เสริมความคุ้มครองการบำบัดรักษาโรคทางจิตเวช ดูแลจิตใจของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มรักษา ครอบคลุมทั้งค่าปรึกษา ค่ารักษา ค่าห้อง ค่ายา เลือกความคุ้มครองโรคร้ายแรงได้ตามต้องการ คุ้มครองทั้งโรคมะเร็ง และไตวายเรื้อรัง หรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ พร้อมรับส่วนลดเบี้ยประกันภัย สิบเปอร์เซ็นต์ หากเลือกความคุ้มครองทั้งสองโรค Care Plus จะให้ความคุ้มครองบริการทางการแพทย์ สำหรับวิธีการบำบัดรักษาโรคมะเร็งดังนี้ รังสีรักษา รังสีร่วมรักษา เวชศาสตร์นิวเคลียร์รักษา เคมีบำบัด ภูมิคุ้มกันบำบัด ฮอร์โมนบำบัด การปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด การรักษาแบบออกฤทธิ์จำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็ง ศัลยกรรมถอนรากถอนโคน รังสีศัลยกรรม Care Plus จะให้ความคุ้มครองบริการทางการแพทย์ สำหรับวิธีการบำบัดรักษาไตวายเรื้อรังดังต่อไปนี้ การล้างไตผ่านทางเส้นเลือด การล้างไตทางช่องท้อง การล้างไตแบบประสิทธิภาพสูง การปลูกถ่ายไต การผ่าตัดเส้นฟอกไต ตัวอย่างความคุ้มครองกรณีที่หนึ่ง ผู้เอาประกันภัยเพศชาย อายุ สามสิบห้า ปี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เลือกซื้อ Care Plus คุ้มครองโรคมะเร็ง และไตวายเรื้อรังแผน ห้า ล้านบาท เก้าสิบเอ็ด วันหลังจากทำประกัน ตรวจพบภาวะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ต้องล้างไตแบบผู้ป่วยนอก และมีภาวะเครียดสะสม จนต้องเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยใน เพื่อรักษาโรคทางจิตเวชร่วมด้วย ต่อมาตรวจพบว่าป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายต่อเนื่อง ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยใน เพื่อรับการปลูกถ่ายไต ปีต่อมาตรวจพบมะเร็งเม็ดเลือด ทำการรักษาโดยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ และมีภาวะเครียด จนต้องปรึกษาจิตเวช และรับยาแบบผู้ป่วยนอก ผู้เอาประกันจะได้รับความคุ้มครองไตวายเรื้อรัง ห้า ล้านบาทต่อปี และคุ้มครองมะเร็ง ห้า ล้านบาทต่อปี รวมความคุ้มครองทั้งหมดเป็น สิบ ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ ตัวอย่างความคุ้มครองกรณีที่สอง ผู้เอาประกันภัยเพศหญิง อายุ สามสิบ ปี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เลือกซื้อ แคร์พลัส คุ้มครองโรคมะเร็งอย่างเดียว แผน ห้า ล้านบาท เก้าสิบเอ็ด วันหลังจากทำประกัน ตรวจพบมะเร็งเต้านมเป็นครั้งแรก ทำการรักษาโดยเคมีบำบัด และมีภาวะเครียด ต้องปรึกษาจิตเวช และรับยาแบบผู้ป่วยนอก ต่อมาทำการรักษาครั้งที่สอง โดยวิธีภูมิคุ้มกันบำบัด Immunotherapy ร่วมด้วย รักษามะเร็งเต้านมจนหายดี สองปีต่อมา ตรวจพบมะเร็งเต้านมซ้ำอีกครั้ง ทำการรักษาโดย Targeted Therapy ได้รับความคุ้มครองมะเร็ง ห้า ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ สมัครได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึง แปดสิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี Care Plus จะให้ความคุ้มครองหลังจากเริ่มทำประกันภัยไปแล้ว เก้าสิบ วัน Care Plus Plus ความอุ่นใจ Plus ความคุ้มครอง ดูแลโรคร้าย มะเร็ง และไตวายเรื้อรังทุกระยะ จากเมืองไทยประกันชีวิต สนใจติดต่อโทร หนึ่งเจ็ดหกหก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช